มากันอีกแล้วจ้า พบเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง ทุกคนมามาแซ่บกันคือเก่าวันนี้ วันนี้เมนูมื้อแรก มื้อแรก กลับจากเดนมาร์กกลับถึงเดนมาร์กนะ หิวโหยมาเลย แปลกมากตอนอยู่ที่ไทยนะ ไปไทยแล้ว ไม่ไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่ พอกลับมาแล้วเอาและอาหารไทยขึ้นสมองอีกแล้ว มาทุกคนเรามาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้หิมะข้างนอกก็ขาวโพลนเลยนะ อืม เสียงคอร้องอีกแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกแล้ว หิวจัด อยากมาก ลงเครื่องมาเมื่อคืนนี้ ประมาณ เอ่อถึงบ้านก็ประมาณเกือบตีหนึ่งนะทุกคน โซหิวโซมาเลย อยากอาหารไทยนั่งจินตนาการอยู่ตั้งแต่บนเครื่องแล้ว แล้วตอนที่ไปไทยก็ไม่ เป็นเป็นเหมือนไม่อยากกินอ่ะ มันไม่รู้เป็นยังไง เสียดายมาก มาทุกคนตอนนี้ก็คือ เดี๋ยว ตำแตงตำแตงซั่วแตง ขนมจีนนะคะ ใส่แครอทด้วย ใส่เท่าอะไรมีใส่หมดเลย แซลมอนค่ะวันนี้มา เอาให้หายอยาก ล้นถ้วยล้นชามกันอีกละ อืม กับบรรยากาศ snow ข้างนอก ปีนี้เดนมาร์ก snow เยอะ snow snow เยอะกว่าทุกปี ปกติเดนมาร์กจะเป็นประเทศที่ snow ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่หนาว หนาวมากแต่ snow ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยหนา ปีนี้ snow เยอะแล้วก็มาไว แซลมอน กลับมากินกลับมากินขนมจีนต้มกันอีก ขนมจีนแห้ง อยู่ไทยกินได้กินขนมจีนสด แซลมอน แตงกับแครอท ไม่เน้นนะคะ เน้นขนมจีนกับแซลมอน อืมเอายาว ยาวไปยาวไป อืม หมดรายการปูดองแล้ว <laughs> ตอนกลับไทย แม่เขาดองปูไว้ ตำ somtam ได้ใส่ปูทุกครกเลย ทีนี้หมดเมนูปูแล้วมาอยู่นี่แล้ว <laughs> มีขายนะปูดองที่นี่ก็มีขายนะทุกคน แต่แม่จ๋าก็ไม่ได้ซื้อมาใส่ จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องตำ somtam ใส่ปูนะแม่จ๋าเนี่ย มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ แต่พอดีพอดีไปบ้านแล้ว แม่ดองไว้เยอะ อืม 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 ปิดท้ายรายการค่ะ อืม อืม อืม